ที่เห็นอยู่นี่คือเอกชัยการช่างครับ ร้านที่ผมไปติดแก๊ส วันนี้ก็ครบปีแล้วนะ แล้วก็ ของเขามีตลอตรวจสภาพด้วย แล้วก็มีตรวจวิศวะแก๊สด้วย ผมว่าสะดวกดีนะ ก็คือมีตรวจสภาพรถ 200 นะ พรบ 645 ก็ราคาพื้นๆครับ ค่าภาษีรถเก๋งเครื่อง 1,600 ก็ 891 บาทนะ แล้วก็ค่าตรวจใบวิศวะแก๊สนะ ตรวจความปลอดภัยอีก 500 ส่วนที่ประทับใจก็คือค่าบริการ 100 เดียวครับ หมายความว่าถ้าผมตรวจสภาพเสร็จแล้วก็ตรวจใบวิศวะเสร็จแล้ว ผมต้องขับรถเนี่ย อย่างยานนาวาขับไปถึงท่าข้ามเนี่ย ร่วมๆ 35 โลนะ ไปกลับ 70 โลนะ มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวนี้กิโลนึงก็บาทหนึ่งแล้ว ก็ 70 บาท แต่ต้องเสียเวลานะ ต้องอย่างน้อยๆ ก็ 2 ชั่วโมง ผมว่าคุ้มนะ จ่ายไป 100 นะ ถ้าเป็นรถใหญ่ โอ้โห ค่าน้ำมันเนี่ย ค่าแก๊สก็น่าจะประมาณ ถ้าน้ำมันก็ 300 กว่า เกือบ 300 อะ ถ้าเป็นแก๊สก็ 100 กว่าบาท ก็โอเคนะ อยากจะแนะนำนะ เนี่ย อ.เจริญ อยู่เอกชัยนะ ประมาณซอย 10 เนี่ยนะ โอเค วงเล็บอีกทีนะ 100 เดียวครับ ค่าบริการ เมื่อก่อนผมก็ไปเสียที่สาทรก็ฟรี แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันต้องเสียออนไลน์มันยุ่ง เสียออนไลน์ก็คือข้อเสียมันจะไม่ปั๊มที่เล่มนะ โอเคนะครับ จบครับ